ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ วันนี้ยังคงคลาคล่ำไปด้วยผู้คนจำนวนมากที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ช่วงเทศกาลสำคัญ แต่นักท่องเที่ยวก็ยังคงนิยมมาเที่ยวในเมืองไทยกันอย่างเนืองแน่น หญิงสาวรูปร่างสูงโปร่ง ผมสีดำยาวนุ่มสลวย ถูกขมวดไว้เป็นมวยสูง แว่นดำสไตล์โฉบเฉี่ยว ปิดบังใบหน้าเรียวสวยซะเกือบครึ่ง แต่ก็ยังพอมองออกว่าเธอน่าจะเป็นสาวไทยลูกครึ่งเป็นแน่ สาลิสาก้าวเดินอย่างทะมัดทะแมง ทุกย่างก้าวเป็นจังหวะสม่ำเสมอ บ่งบอกว่าเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง กระเป๋าเดินทางใบเคือง คาดว่าน่าจะผ่านการใช้งานมาอย่างโชกโชน ถูกล่างจูงตามมาติดติด สาลิสาไปเรียนเมืองนอกอยู่หลายปี แม้จบการศึกษาแล้วเธอก็ยังคงตลอนตลอน เดินทางไปทำงานทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะในแถบประเทศเล็กๆ ซึ่งแทบจะหาชื่อไม่เจอในแผนที่ เพราะประเทศเหล่านี้ยังคงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ไม้แปลกๆ ที่รอการค้นคว้าอีกเยอะ ซึ่งนั่นนับว่าเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจของสาวพฤกษศาสตร์เช่นเธอ สาลิสาก้าวลงจากรถ แล้วเดินตรงไปยังลิฟต์เพื่อขึ้นไปยังห้องพักซึ่งเธอได้ซื้อทิ้งเอาไว้ ด้วยเงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง แต่ยังไม่ทันจะได้นั่งพัก จู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น สาลิสาเหลือบมองดูหน้าจอ ก็เห็นชื่อบุษริน เพื่อนรักของเธอนั่นเอง บุษรินกำลังจะเดินทางกลับบ้านเกิดที่ต่างจังหวัดและรู้ดีว่า แม้สาลิสาจะเป็นสาวลูกครึ่งที่หัวก้าวหน้าและทันสมัย แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่า เธอเป็นคนที่มีความเชื่อในสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติทุกชนิด โดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวกับพญานาค บุษรินจึงเห็นว่านี่เป็นโอกาสเหมาะที่จะพาสาลิสาไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระธาตุพนมบ้านเกิดเธอ ที่พระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์ ระหว่างที่สาลิสานั่งพักอยู่นั้น หางตาของเธอก็จับภาพเคลื่อนไหวบางสิ่งได้ คล้ายกับเงาคนที่แวบผ่านไปด้วยความรวดเร็ว แต่พอหันกลับไปมองก็ปรากฏว่ามีแต่ความว่างเปล่า บริเวณนั้นมีเพียงแค่เธอและบุษรินเท่านั้น แต่สาลิสาก็ไม่ได้รู้สึกตกใจหรือแปลกใจอะไรมากนัก เพราะเธอมักพบเห็นเหตุการณ์แปลกๆแบบนี้ จนชินไปแล้ว และก็เรียกได้ว่าเธอเองก็มีจิตสัมผัสพิเศษ หรือมี sixth sense ก็ว่าได้ตั้งแต่จำความได้ สาลิสามักจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นอยู่บ่อยๆ แรกๆ เธอเองก็รู้สึกตกใจกลัว แต่พอเติบโตขึ้น มีโอกาสศึกษาธรรมะในด้านต่างๆ สาลิสาเลยเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่จะว่าไปความสามารถพิเศษเหล่านี้ก็ช่วยเธอเอาไว้ได้มากเหมือนกัน โดยเฉพาะตอนที่เธอต้องเดินทางไปทำงาน ต่างถิ่นต่างที่ต่างแดน ไปในที่ที่ใครๆก็แทบไม่รู้จัก sixth sense ก็ช่วยเธอได้ เมื่อเดินทางกลับถึงบ้าน บุษรินก็พาสาลิสาไปไหว้พ่อกับแม่ของเธอ จากนั้นสาลิสาก็ไปยังห้องพัก ซึ่งจัดตกแต่งเอาไว้อย่างเรียบง่าย ตามสไตล์ชนบท อากาศยามดึกที่นครพนม รู้สึกค่อนข้างที่จะสบาย เป็นเมืองแห่งความสุข เป็นเมืองที่เรียกได้ว่าผู้คนมีความสุข และบรรยากาศก็ดีด้วย เสียงขยับปีกของแมลงกลางคืน กรีดดังร้องระงม จะว่าไปมันก็ฟังไพเราะไปอีกแบบ สาลิสาพลิกตัวนอนตะแคง ในช่วงที่กำลังจะเคลิ้มเคลิ้มหลับอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงขลุ่ยดังแว่วมาแต่ไกลๆ เธอพยายามจับทิศทางของเสียง บางครั้งฟังดูไกลห่าง แต่บางครั้งคล้ายว่าอยู่ใกล้แค่นิดเดียว เสียงขลุ่ยครวญหวนแว่วมากับสายลมยามค่ำ สื่อสำเนียงหวานไพเราะจับใจ แต่ก็แฝงเอาไว้ด้วยความเศร้าสร้อยบางประการ อารมณ์ของขลุ่ยที่ได้ยิน คล้ายห่วงหาอาทร คิดถึงหรือตัดพ้อใครบางคน สาลิสานอนฟังจนเคลิ้มและเผลอหลับไปในที่สุด หลังต้นไม้ใหญ่ห่างจากบ้านไม้หลังน้อยที่สาลิสาพักอิงอาศัย ปรากฏเงาร่างสูงของบุรุษผู้หนึ่ง ซึ่งยืนสงบนิ่ง พร้อมกับขลุ่ยไม้ไผ่ในมือ สายตาคมกริบทอดมองไปยังหน้าต่างที่ปิดสนิท แล้วเราจะได้พบกัน ศรีสัจจา เช้าวันรุ่งขึ้น สองสาวตื่นมาด้วยความสดใสและเบิกบาน หลังจากที่ได้ฟังตำนานเมืองพญานาคบนภูเขาพยับหมอก จากแม่ของบุษรินที่เล่าให้ฟังเมื่อคืน สาลิสาก็รู้สึกอยากจะขึ้นไปพิสูจน์และสำรวจผืนป่าแห่งนั้นด้วยตัวเองสักครั้ง จึงได้ว่าจ้างอดีตนายพรานอย่างนายเม่นให้ช่วยนำทาง ทั้งหมดออกเดินทางตั้งแต่เช้า ทั้งปีนป่ายเนินสูงและก้อนหินใหญ่ บางช่วงเป็นช่องหินแคบๆ ที่ต้องอาศัยในการแทรกตัวผ่านเข้าไป เดินไปวนมา ในที่สุด ทั้งสามก็เริ่มรับรู้ถึงสิ่งผิดปกติบางอย่าง
พวกเรากลับมาที่เดิมอีกแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
พวกเรากลับมาที่เดิมอีกแล้ว
พวกเรากลับมาที่เดิมอีกแล้ว
บุษรินโพร่งออกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย
ดูสิ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มไปหมดเลย มันทำไมน่ากลัวจังอะวนไปวนมาจะครึ่งวันแล้วนะ
พรานเม่นแหงนหน้ามองท้องฟ้าท่าทางเป็นกังวล ทันใดนั้นฝนห่าใหญ่ก็ตกลงมาราวกับฟ้ารั่ว พรานเม่นวิ่งนำสองสาวหาที่หลบฝน ภายในถ้ำหิน สามชีวิตนั่งกันรอบกองไฟที่เพิ่งก่อเสร็จ เสียงฟ้าฟาดดังเปรี้ยง ดังสนั่นหวั่นไหวอยู่เบื้องนอก
ผมว่าพวกเราคงต้องค้างคืนที่นี่แล้วล่ะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ฝนตกขนาดนี้ถ้าขืนดันทุรังกลับไป มันอันตรายมาก
สาริสาและบุษรินมองหน้ากัน พร้อมกับพยักหน้ารับ เสียงลมหวีดหวิว พัดผ่านซอกหินฟังแล้ว พาใจสั่นหวั่นน่ากลัว สามชีวิตนอนหลับสลบสลายไม่ได้สติ ราวกับต้องมนต์สะกด ร่างสูงของใครบางคนค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้นอีกนิด แล้วก็หยุดมองใบหน้างดงามของสาวลูกครึ่ง จากนั้นโน้มตัวก้มลงค่อยๆช้อนอุ้มร่างบางเอาไว้ในวงแขนล่ำก่อนจะเดินจากไปอย่างเงียบๆสาลิสากระพริบตาช้าๆก่อนจะลืมตาขึ้นมาจากนั้นเธอก็ต้องสะดุ้งด้วยความตกใจเมื่อเห็นใครบางคนยืนอยู่
คุณเป็นใครอะ
สาลิสาถามด้วยความแปลกใจนามเราวีระจุฑาสาลิสาเพ่งมองหน้าชายหนุ่มตรงหน้า
แล้วเพื่อนๆของฉันไปไหนกันหมดคะ
พวกเขายังคงอยู่ที่เดิมชายหนุ่มเอ่ยตอบเสียงต่ำทุ้มสาลิสาเริ่มรับรู้ถึงความผิดปกติบางอย่างตามสัญชาตญาณจากนั้นเธอเขม้นมองชายหนุ่มหุ่นล่ำสันอีกครั้งราวกับจะค้นหาบางอย่าง
คุณพาฉันมาที่นี่ คุณต้องการอะไรกันแน่
เราเพียงอยากเจอเจ้าสักครั้งศรีสัจจาเสียงทุ้มเอ่ยตอบพร้อมกับทอดถอนใจเล็กน้อยศรีสัจจานารีรัตน์สาลิสารู้สึกตกใจกับชื่อใหม่นี้เป็นอย่างมากแม้ว่าเธอจะคุ้นเคยกับเรื่องราวลี้ลับเหนือธรรมชาติมาบ้างแต่ก็ไม่เคยมีสักครั้งที่มันจะเกี่ยวพันกับเธอโดยตรงแบบนี้ศรีสัจจานารีรัตน์เจ้านางน้อยผู้กุมหัวใจรักของวีระจุฑาแม่ทัพนักรบแห่งพนมนาคินร่างสูงบอกเล่าเพิ่มเติม
เกิดอะไรขึ้นกับ เอ่อ พวกเขาสองคนคะ
สาลิสาตะกุกตะกักถามเพราะเธอไม่คุ้นกับชื่อใหม่เลยวีระจุฑาพญานาคนักรบมองใบหน้าสวยด้วยความเศร้าใจระคนตัดพ้อที่หญิงสาวลืมสิ้นหมดทุกสิ่งทุกอย่างแม้จะรู้อยู่เต็มอกว่าทุกสรรพชีวิตเมื่อมีการเปลี่ยนภพก็จะลืมสิ้นซึ่งสัญญาและผ่านการจดจำได้หมายรู้ทุกอย่างนาคนักรบเล่าต่อเมื่อในอดีตอันไกลโพ้นพนมนาคินเคยเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากไพร่ฟ้าหน้าใสมีความสุขสงบ เพราะผู้ครองนครมีเมตตาบารมี แต่การเจริญมั่งคั่งเหล่านั้นกลับนำมาซึ่งภัยพิบัติทำให้แว่นแคว้นอื่นต้องการคิดจะครอบครองและมุ่งหมายเอาไปเป็นของตนจึงได้กรีธาทัพมารุกรานวีระจุฑาหยุดคิดพร้อมกับมองใบหน้าหวานแม้รูปลักษณ์ภายนอกของเธอจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่จิตดวงเดิมยังคงตราตรึงอยู่มิรู้วายเราซึ่งได้ชื่อว่าเป็นแม่ทัพนักรบย่อมมีหน้าที่ปกป้องบ้านเมืองและไพร่ฟ้าชาวประชาจึงได้นำทัพออกรบแต่เพราะกำลังพลน้อยไม่อาจต้านทานข้าศึกจำนวนมากได้ ศึกครั้งนั้นทำให้เราสูญเสียกำลังนักรบไปมากมาย จึงจำใจนำทัพถอยร่นกลับมา จากนั้นจึงเร่งอพยพชาวเมือง รวมทั้งเจ้าอันเป็นที่รักแห่งเรา เพื่อพาไปหลบซ่อนอย่างที่ปลอดภัย เราวีระจุฑา แม่ทัพนักรบแห่งพนมนาคิน เราผู้กล้าหาญไม่หวั่นแม้ความตาย บุกตะลุยสู้ศึกไม่คิดชีวิต ตราบใดที่ยังไม่สิ้นลม เราก็จะสู้รบจนตัวตาย ดาบอยู่คนอยู่ ดาบหักคนม้วย แต่ทว่าข้าศึกกลับมีมากจนเกินไป เรามิอาจต้านทานต่อไปได้ ชีวิตนี้ขอพลีเพื่อบ้านเมือง แต่หัวใจรักแห่งเราจะตามหานางทุกชาติไป ขณะที่วีระจุฑาเล่าเรื่องราวในอดีต ภาพความทรงจำในอีกภพหนึ่ง ปรากฏขึ้นในห้วงจิตของสาลิสา ภาพสุดท้ายที่เธอเห็นคือ วีระจุฑาในชุดแม่ทัพนักรบทรุดเข่าลงกับพื้น มีเพียงดาบหักคู่ชีพ ช่วยค้ำพยุงกายมิให้ล้ม เลือดสดสดไหลรินอาบร่าง ทว่าสายตาคู่นั้นกลับทอดมองไปยังที่ไกลแสนไกล ราวกับจะฝากความรัก ความอาลัยทั้งหมดทั้งมวลไปกับสายลม เพื่อจะบอกใครคนนั้นว่า สักวันหนึ่ง เราจะตามหาเจ้าให้เจอ ศรีสัจจา หยาดน้ำตาไหลลินอาบสองแก้ม สาลิสายกมือขึ้นเช็ดเบาๆ
ขอบคุณท่านมาก แต่อดีตกาลล่วงผ่านมาแล้ว เรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อีก ท่านอย่ายึดติดกับมันอีกเลย ท่านทนทุกข์ทรมานมามากพอแล้ว
สาลิสามองหน้าชายหนุ่มเบื้องหน้า
บัดนี้ท่านได้ทำตามสัจจะวาจาเรียบร้อยแล้ว ท่านได้ตามหาศรีสัจจาพบแล้ว ท่านอย่าให้บ่วงได้ยึดติดกับนางอีกต่อไปเลย
สิ้นเสียงพูดของสาลิสา เงาร่างของวีระจุฑาค่อยๆผ้าเลือนออกไป คล้ายกับหมอกควันอันบางเบา จากนั้นพญานาคหนุ่มได้จางหายไป นาคาอาลัย ขอให้ท่านจากไปสู่ภพภูมิที่ดี อย่าได้หลงอยู่ในวังวนแห่งรัก หลุดพ้นจากอัตลักษณ์แห่งนาคราชด้วยเทิน สิ้นเสียงอธิษฐาน สาริสาได้ยินเสียงกู่ร้องเรียกชื่อเธอแต่ไกล และไกลออกไปอีก สาริสากำหนดจิตมั่น น้อมนึกถึงบารมีแห่งพุทธองค์
สังสารวัฏนี้ยาวนานนัก ไม่รู้เบื้องต้น ไม่รู้เบื้องกลาง ไม่รู้เบื้องปลาย ล้วนเวียนว่ายประดุจดั่งแสวงหานายช่างมาสร้างเรือน คือตัณหาและอวิชชา หากเข้าใจแล้วทำลายยอดเรือนเสียได้ ต่อไปก็ไม่มีเรือนให้สร้างหรืออิงอาศัย ก็จะถึงซึ่งพระนิพพาน
ละอองทิพย์ดังเกล็ดแก้ว แวววับกระทบมา ปรากฏรัศมีอันเป็นทิพย์เบื้องหน้าเธอ พราวพิสุทธิ์วิมุตตินาคราช นาคราชผู้หลุดพ้นแล้ว